ดักแด่ เอาละค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ChaoPlaTong โอเค ทุกคนเคยไหมคะ เวลาที่เรากินของที่เผ็ดมากๆ แล้วเรารู้สึกว่าแบบโอ้ยเผ็ด โอ้ยแสบปาก โอ้ยร้อน โอ้ยน้ำตาไหล โอ้ยเผ็ดมาก โอ้ยแสบร้อนใน โอ้ย
โอ๊ยรำคาญ
ถึงทุกคนจะรู้ว่ามันเผ็ด แต่ความอยากมันก็เล่นตลกสั่งให้เรากินต่อไปเรื่อยๆ กิน อย่าหยุด กินเข้าไป เร็ว กิน เอ้า เฮ้ย แกล้งกันปะเนี่ย และเมื่อเรากินเราก็จะเผ็ดขึ้นเรื่อยๆ แถมยังกินต่อเรื่อยๆอีกต่างหาก ใช่แล้วค่ะ เราก็เคย ถึงมันจะดูซาดิสไปนิดแต่มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย เพราะหลายๆคนก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน อ้าเผ็ด
แกก็หยุดกินสิ
ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องกินหรือมันหยุดไม่ได้เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ออกตัวก่อนนะคะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่กินเผ็ด ก็ไม่ถือว่าเผ็ดอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ก็ติดกินเผ็ดอะคือถ้าไม่เผ็ดมันก็จะไม่อร่อย ขนาดไข่ดาวก็ยังติดกินกับพริกสดอะคือถ้าจะให้วัดว่าเรากินเผ็ดในระดับไหน คือก็จะประมาณว่ามาม่าเผ็ดอะรู้สึกเฉยๆ แต่ไอ้มาม่าเส้นดำอะก็ถือว่าเผ็ดเกินเบอร์อยู่ไม่รู้สึกตัวเองเสียงแหบวะ <coughs> เรื่องการกินเผ็ดอะเราเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็เคยกินเผ็ดกันมาบ้างใช่ปะแล้วเวลากินเผ็ดล่ะมันยิ่งกินยิ่งเผ็ดยิ่งเผ็ดยิ่งกินแต่ก็ยังไงก็จะกินทั้งๆที่รู้ว่ามันเผ็ดแล้วถ้ากินเผ็ดกันขนาดนี้มันก็ต้องมีวิธีแก้เผ็ดกันบ้างใช่ปะและในคลิปนี้เราก็จะมาตามหาวิธีแก้เผ็ดกันค่ะ อย่างแรกกินน้ำ
แกจะบ้าเหรอมันกินน้ำไม่ได้ห้ามกินน้ำ
เอ้าทำไมวะ
บทมีไม่อ่านวะ
ถ้าลองคิดดูนะเวลาที่เรากินน้ำตามตอนที่เราเผ็ดหวังว่าให้มันหายแสบหายเจ็บหายเผ็ดมันจะมีแวบหนึ่งเท่านั้นแหละที่ความเผ็ดนั้นหายไปจากนั้นมันก็จะแบบระเบิดเวลา มันไม่ได้ช่วยให้หายเผ็ดเลยเว้ยแกแต่กลับกลายเป็นว่าเวลาที่เรากินน้ำเข้าไปอ่ะมันทำให้ไอสารอีแคปไซซินเนี่ยที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองความเผ็ดอะไรเงี้ยมันกระจายไปทั่วปากเลยงั้นวิธีนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ผ่าน กินนมหลายๆคนคือกินนมแล้วหายเผ็ดเว้ยหายแบบหายเผ็ดเลยอ่ะหายแบบหายเผ็ดจริงๆอ่ะแต่ความที่เราไม่กินนมไงวิธีนี้ก็ไม่ผ่าน กินของที่มีความเป็นกรดอย่างเช่นมะนาวคือแคปไซซินอ่ะมันเป็นด่างพอด่างมาเจอกรดมันก็จะแบบหักลบกันได้
ดูมีความรู้จังวะ
ก่อนหน้านี้ไปถามพี่กูมาแล้ว
ว่าแล้ว
ว่าอะไรดีๆนะ
เปล่า
โอเคค่ะถึงมันจะกินแล้วมันหายแต่ก็ใช่ว่าเวลาที่เรากินของเผ็ดๆอ่ะเราจะพกมะนาวไปด้วยตลอดเวลาไงงั้นข้อนี้ก็ถือว่าไม่ผ่าน อ่ะต่อไปอันนี้บอกเลยว่าทำง่ายทำได้ทุกเมื่อทุกเวลาแต่อาจจะไม่ใช่ทุกที่นั่นก็คือการถุยน้ำลายทิ้งทำเราเชื่อว่าหลายๆคนทำเราเองก็ทำเวลาเรากินเผ็ดมากๆอ่ะวิธีนี้เราทำบ่อยสุดแล้วบอกเลยนะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่เราตามหากันมานานยกให้น้องเขาเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุดเลยเว้ยแกเอามงไปเลยจ้าแต่การถุยน้ำลายทิ้งมันทำให้เราเจอเรื่องที่เรียกได้ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่นะวันหนึ่งเราอ่ะอยู่บ้านเรากินส้มตำแบบเผ็ดชิบหายวายวอดเลยพอกินเสร็จเราก็หาวิธีทำให้ตัวเองหายเผ็ดเลยเดินไปหลังบ้านแล้วนั่งแลบลิ้นปล่อยให้น้ำลายมันไหลไปปล่อยให้ไหล ไป เพลงเก่าจัดโอเคแต่เรื่องไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นจนได้เราคิดว่าหลายๆคนเดาออก คือตอนนั้นอ่ะเรานั่งท่านี้เลยนะแล้วมันก็มีคุณป้าข้างบ้านที่กำลังรดน้ำต้นไม้บ้านแกอยู่คุณป้าก็ส่องผ่านกำแพงมามองเราตอนนั้นเราก็เขินๆนะแต่กังวลมากกว่าว่าแบบเฮ้ยชิบหายแล้วทั้งท่านั่งกริยามารยาทที่ดูเป็นกุลสตรีขนาดนี้เราต้องแบบ ถึกด่าครับถึกด่าแท้เดี๋ยวเบิ่งป่ะนี่ถึกด่าคักๆน้องออยทำอะไรลูกเป็นสาวเป็นนางมาทำท่าทางแบบนี้น่าเกลียดแย่เลยใครมองเข้ามาเห็นจะดูไม่ดีเอานะ ผิดเฉย โอเคค่ะทุกคนคือเราเข้าใจป้าแกนะคือมันก็ดูไม่ดีจริงๆแหละถ้าคนมองเข้ามาคือการถุยน้ำลายอ่ะมันเป็นวิธีแก้เผ็ดที่ดีมันหายจริงๆแต่ใช่ว่าเราจะทำได้ทุกที่อ่ะคือบางคนเขาก็อีไงถ้าอยู่กับคนเยอะๆหรือออกไปกินข้าวนอกบ้านอ่ะแนะนำว่าใช้วิธีอื่นดีกว่ามันน่าจะแบบมีผลดีกับคนรอบข้างมากกว่าหรือว่ากินของหวานก็ได้นะของหวานก็ช่วยได้เยอะจริงๆแต่ยังไงก็เถอะการกินเผ็ดมากไปก็ใช่ว่าเป็นเรื่องดีนี่คือบอกคนอื่นนะแต่เราคือ move on จากการกินเผ็ดไม่ได้อะโอ๊ยไม่รู้ด้วยแล้วงั้นเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้าบ๊ายบาย